ครั้งแรกได้เจอเห็นหน้าคุณนะคุณคือนักเล่าเรื่องลึกลับที่เล่าเรื่องลึกลับครั้งนี้ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเงาของใครอีก เรื่องลึกลับที่คุณจัดให้อยู่ในระดับเดียวกับเราเด็กน้อยไร้ความสามารถเงินเหรอดูเป็นหัวหน้าชมรมอย่างแต่พูดจาไม่น่าฟัง เห็นบุกเข้ามาในพื้นที่ของอื่นโดยไม่ทักทายกันเลยนะนึกว่าจะ นึกถึงแม่หนูชูรสที่เคยเจอกันเมื่อคราวก่อน คงผมพูดเสียงไม่ไปนะโปรดอย่าถือสาฉันเลย ต่อให้โยโมโหหรือพูดอะไรค่ะมันยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอกต่อให้พวกคุณฝืนจัดงานเทศกาลก็พลิกสถานการณ์กลับไปไม่ได้อยู่ดี โอ้ ถึงจะช้าไปหน่อยแต่ขอแนะนำตัว ชื่อของฉันคืออาบุอาซามิ คือเจ้าของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างที่คุณว่าเป็นผู้ติดตามขั้นคูริโกะ และทำหน้าที่เป็นนักเล่าเรื่องที่พรั่นพรึงแห่งชมรมความงามธรรมชาติครั้งที่แล้วพวกเราทำลายอิโนโมโรคุที่แต่งเรื่องลับได้ไปแล้วนี่นา ต่อเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะแต่ก็พูดมาซ้ำๆก็น่าเบื่อแต่ไม่เหมือนพวกคุณที่ไม่เบื่อทะเลาะกันอ่ะ คุณควรหยุดเปรียบเทียบฉันกับเรื่องไร้ค่าที่มองไม่เห็นภาพได้ไหม พลังของหนังสือลึกลับโทเคบุไคโรคุมันที่ฉัน มีก็เกิดจากความกลัวของผู้คน ต่างจากความปรารถนาของอิโนโมโมโคโรคุความกลัวของโทเทบุไคโรคุ กระตุ้นให้เห็นภาพที่แตกต่างและชัดเจนมากกว่านั้นคนในส่วนมากไม่รู้จักว่าตัวเองต้องการอะไรและถามว่ากลัวอะไรแล้วก็ทุกคนจินตนาการถึงมันอย่างชัดเจนตั้งแต่แมลงวันตัวเล็กๆไปถึงสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ตั้งแต่คนร้ายที่คุ้นหน้าไปถึงคนที่ไม่รู้จักค่าหน้าค่าตา ภาพของความกลัวที่ชัดเจนเกิดขึ้นด้วยปฏิเสธคำพูดเพียงคำเดียว แถมยังให้เกิดสีสันอันเข้มข้นที่ไม่อาจสลัดออกไปได้ง่ายได้อีกด้วยไม่ว่าจะใช้วิธีไหนพวกคุณก็หลีกหนีความกลัวนี้ไปไม่ได้หรอกตราบใดที่โนซึเมะยังทำงานอยู่ พวกคุณก็สั่นสะท้านด้วยความกลัวและต้องการเป็นแบ่งเพาะความเติบโตความรู้จักจากโทเคบุโรคุเอ๊ะแบบแปลงเพาะเหรอคนที่มาจากโรงเรียนสาขาไอบุญที่ชอบใช้คำเปรียบเทียบโบราณโบราณ งั้นก็ถามอีกครั้งนะหัวหน้าคิดว่าการดิ้นรนแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เหรอไม่นี่ รู้ด้วยเด็กขาดลำพังของฉันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แล้วทำไมถึงสั่งให้จัดงานเทศกาลต่อล่ะได้คิดว่าดิ้นรนทำสักอย่างก็ต้องดูเรื่องผิดน้อยลงบ้างหรือไง ไม่ว่าอะไรขอถามอย่างนึงได้ไหมคะคุณอาซามิตั้งแต่ยุคสงครามในอดีตจนถึงปัจจุบัน รู้ไหมคะว่าพวกปีศาจเคยหลอกหลอนผู้คนเล่าเรื่องลึกลับไปทั่วเขตปกครองฮิเคียโคถึงได้อยู่ในเพียงน้อยนิดและก็มีแค่แถบนอกเขตในโรงเรียนรวมตัวกันเป็นสหพันธ์แล้วกับพอพวกชมรมวิทยาเธอใช้เล่ห์อุบายนะสิฮ่าอะไรกัน ถ้าต้องให้ทำเรื่องน่ารำคาญแบบนี้ฉันคงไม่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าดินยาตั้งแต่แรกหรอก คำตอบก็คือเพราะงานเทศกาลที่มีตลอดปีของคิคิยาโคยังไงงานเทศกาลใช่งานเทศกาลขนาดที่พวกมันมารวมตัวกัน ที่ผ่านมาคุณไม่เคยคิดว่ามันแปลกบ้างเหรอ ชมรมการงานเทศกาลเป็นแค่ชมรมหนึ่งที่ไม่ใช่สภานักเรียนด้วยกลับมีสิทธิ์กำหนดตารางเรียนของโรงเรียนและควบคุมกระแสเงินทุนของหมดของเขตปกครองตัวเองนั่นไม่ใช่เพราะฉันสั่งทำเพราะความขี้เกียจของตัวเองแต่เป็นสิ่งที่กำหนดมาตั้งแต่สมัยของคุซุนะฮะ เดิมทีแล้วงานเทศกาลเป็นต้นมาจากการบูชาสวงสวรรค์นั่นน่ะ ผู้คนจะถวายเครื่องบูชาและบอกเล่าความทุกข์ยากในปัจจุบันและอธิษฐานขอให้มีความสวัสดีในอนาคตผู้อย่างก็คือสิ่งที่พยายามทำไม่ใช่งานเทศกาลเฉยๆนะ มันคือพิธีอันยิ่งใหญ่เพื่อต้อนรับวันพรุ่งนี้อันสงบสุขยังไงเล่าหมายความว่าไง ตาของฮิโมซึเมะผ้ามัวลงงั้นเหรอ โอ้เธอทำบ้าอะไรไปวะเนี่ยทำบ้าอะไรล่ะคะ การช่วยรักษาโรงเรียนให้อยู่ในความสมดุลและกลมกลืนเป็นหน้าที่ของชมรมหยินหยางอยู่แล้ว เมื่อถนนเต็มไปด้วยพลังหยินก็ต้องใช้พลังอย่างลบล้างนี่คือหลักการ ง่ายๆของหยินหยางนั่นแหละ ตรงนี้มีลูกตาเหมือนกันไม่ว่าจะหนีไปตรงไหนลูกตาก็จับจ้องพวกเราอยู่เลยพอสบตากับคิคิยังวิ่งวนไม่หยุดเลยเว้ยจบแห่แล้วเฮกาเรรันก็ไม่อยู่ เกินกินแน่ๆเลย เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงเพลงจากที่ไหนเลยหูฝาดเปล่าใครมาร้องเพลงท่ามกลางความระหนแบบนี้ไม่หูฝาดละคือเกิดมาจากทางโน้นจริงๆ ทุกคนคะงานเซ็นเตอร์ต่อไปช่วยมารวมตัวกันที่หน้าเวทีชมรมบทเพลงใหม่ที่ยังไม่เคยเปลี่ยนว่าที่เสียติดคอเวที นี่สิคันที่เป็นอีดิชั่นของเสียจังด้วยนะ ซากุระโซดาเดือไม่ได้วันโชว์เลยก็มีนะ จัดกันหน้าตาเฉย ใครกำลังทักกันตรงโน้นอ่ะ โอ้ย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  ไหวบ่นอท่าน ต้องไหวแหละมาขนาดนี้แล้วกูจะมาราธอนเนื้อเรื่องไอ้เหี้ยแม่งมาเจอแบบ <sighs> ชิต รอสักแป๊บทุกคนมันเครื่องค่อนข้างจะค้าง โอ้ my gosh ค้างไปแล้ว ค้างเป็นนาทีเลยเหรอนี่1 นาทีแล้วนะ นี่กำลังรันอยู่เลยเนื้อเรื่องอ่ะ เอาโต้ดิเป็นไงวะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมาร้องเพลงที่แบบนี้นึกไม่ถึงว่าฟังเพลงแต่ท่านเสียแล้วซะอีก โอ้ my gosh ตายตายตายแตกแตก สถานการณ์แบบนี้ต้องถูกปีศาจกลืนกินจนตัวตายขอ ก่อนตายก็กัน ตายกูทุกคนอยู่ด้วยกันนานๆนะจบไปถึงพบข้ามไปเลย จัดกันหน้าตาเฉย เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะ การเปลี่ยนแปลงบรรยากาศชั่วขณะด้วยความวุ่นวายของเทศกาลเจ้าคุณน่ากลัวของโทเทโกเรโบโรคุหายไปได้จากนั้นไปตลอดรอดฝั่งไรหรือสักวันหนึ่งงานเทศกาลจะจบลงงานเลี้ยงก็ต้องเลิกลาเขาน่ากลัวกลับมาครอบงำโรงเรียนครับสุดท้ายมันก็เปลี่ยนไปแค่ขัดสายสายตาของเขาก็ไม่รู้สินะ ตอนนี้คนที่กังวลเรื่องสายตาอยู่นะน่าจะเป็นคนควบคุมมากกว่าฉันเหมือนว่าตาของคุณจะมองไม่เห็นดอกไฟที่โชติช่วงอยู่งามบนหอสูงนะ กับอีแค่ดอกไม้จะไปสำคัญอะไรไม่รู้หรอกนะฉันจะบอกเอาให้เอาบุญนะก่อนที่จะมีเทคโนโลยีไร้สายเกิดขึ้นเราใช้การจุดพลุหรือดอกไม้ไฟบอกตำแหน่งของผู้รับขอความช่วยเหลือนี่แกอย่าบอกนะว่าใช้โอกาสได้ส่งสัญญาณให้แกเรียวรัน นี่ละสารยิงปืนของฮิกะเรียวรัน ประกายไฟของวัยรุ่น เย็ดมากูกลับมาแล้วของแม่โว้ย บอกแล้วอย่าให้กูกลับมามึง เสียงโห่เสียงร้องแห่งความโล่งใจ I am come back กูกลับมาแล้ว ไอ้พวกเชี่ย ก็เหลือแค่ประเด็นที่ต้องเคลียร์สินะ น่าจะ30กว่าตอนเราลัน มาราธอนแบบยาวๆ I am come back ไอ้สัตว์กูกลับมาแล้ว มึง กูจะเอา AC 130ถล่มพวกมึงเอาให้ยับ เกือบเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วสิคะแกทำเป็นไม่สะทกสะท้านและพูดให้ฝ่ายตรงข้ามชะล่าใจก็จริงและเอาเหงื่อตกพลั่กแต่คิดว่าพวกคุณไม่มาจริงๆแต่ทำยังไง ไม่มีทางจะไปสกรีนสัญญาณนั้นอยู่แล้ว แต่ยิงเอาไฟสีขาวจากหอสูงไปทำเนียมการส่งสัญญาณเวลาเกิดปัญหาใช้ในชมรมยิงอย่างนี้นะเป็นชามไม่ที่สมบูรณ์แบบเลยเจ้าค่ะชีชมรมทุกงานใช้เวลาไวเป็นบ้าเลยหนีเป็นเรือมันงูไม่ผิดมาจ้องที่ฉันล่ะเพื่อนร่วมทางที่ไม่คาดคิดติดมันด้วยสินะ พอมีการโลโลแปลกๆขึ้นมาวันนี้ท่าไปเกิดขึ้นจริงสินะ ไม่เจ็บมากใช่ไหมนี่ยะ <coughs> แม่ง <laughs> กลับมาละกูขออย่างเดียวกระสุนเอาให้พร้อมเลย เห็นอย่างนี้ก็ต้องแข็งแรงอยู่พอตัวอยู่เหมือนกันต้องขอบคุณคุณครูที่ช่วยสนับสนุนการคุ้มกันที่แข็งแกร่งด้วยสั่งการให้เราได้อย่างปลอดภัย ดีครูช่วยได้เว้ยช่วยได้มากเลยค่ะเพื่อถือว่าสิ่งที่คุณครูช่วยแล้วสิ่งที่หนูทำไปก็ดูว่าสิ่งใดสิ่งดูสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดและคอยรักษาความสงบจนที่อย่างทำเป็นปกติทุกครั้งเท่านั้นนั่นแหละ เมื่ออยู่ต่อหน้าความไม่ถูกต้องอย่างตอนน้อยเรื่องราวฉันทำอะไรไม่ได้เลย คงใกล้ถึงคราวที่ฉันต้องลงจากตำแหน่งหัวหน้ายินหยางแล้วล่ะ ว้ายอย่าเพิ่งขยับนะข้าจะค้าอยู่เฉยๆข้าจะล้างแผลให้เจ้า เล็กๆน้อยๆวันนี้เอาไว้ทำทีหลังก็ได้ ถ้าไปรีบรักษาตอนนี้อาจจะเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่บนหน้าก็ได้ไม่ว่าจะเรื่องสำคัญหรือเรื่องเล็กน้อยถ้าพลาดโอกาสก็จะไปแก้ไขไม่ได้นางงู ไม่มีใครในโลกทำทุกอย่างด้วยลำพังหรอกนะ กูเองก็ทำเพียงลำพังไม่ได้ถ้าไม่มีนักเรียน ถึงแม้กูจะมีปืนถ้ากูโดนลุมก็โดนยำเหมือนกัน ถ้าคุณครูว่าอย่างนั้นแล้วก็ งานก็ไม่ใช่เวลามาร้องไห้ก่อนอื่นฉันก็ดีๆต้องกลับมาอย่างปลอดภัยและเกียร์กาดรันทุกคนคุณครูด้วย นักเล่าตัวกระเปียกจากชมรมความมันของธรรมชาติด้วย ใครเรียกตัวกระเปียกฮะจะแชร์ข้อมูลที่ชมรมใหญ่ให้รวบรวมมาจนถึงตอนนี้เพื่อสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราทำความเข้าใจสถานการณ์และกำหนดมาตรการรับมือต้องแยกแยะระหว่างบันทึกข่าวลือตัวตนและภาพลวงตา จะเห็นด้วยไม่มีอะไรอันตรายกว่าข้อมูลที่ไม่ผ่านการกลั่นกรองอ่ะ เป็นอย่างนี้นี่เองสุดท้ายแล้วอายาเมะก็ตัดสินใจแบบนั้นคิดอยู่แบบว่าอายาเมะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแต่ก็ดูน่าเป็นห่วงแต่ไม่คิดว่าจะเป็นหนักถึงขนาดนี้นั่นก็เป็นของฉันเองที่ไปมองเห็นความจริงที่ว่าหัวการคิดกับรันงานยังมาจะล้นมือไปหมด ไม่หรอกมันเป็นความผิดของฉันต่างหากที่ไม่รู้ว่าเพื่อนกำลังทุกข์ใจถ้าฉันเข้าใจมากกว่านี้แล้วก็เป็นความผิดของพวกเราทุกคนนั่นแหละ น่าจะเคยบอกไปแล้วนะว่าการพยายามแบกรับความรับผิดชอบด้วยคนเดียวมันเป็นนิสัยไม่ดีของรุ่นพี่นุงสะ ใช่เจ้าค่ะพวกเราก็เสียใจกับความเจ็บปวดของรุ่นพี่เอไม่เหมือนกัน ครั้งนี้พวกเราต้องจับมือหัวหน้าเอเมก็ไว้ได้จะไม่เกิดความดีซ้ำสองยังไง ใช่การปกป้องยังไม่คือเป้าหมายของพวกเราทุกคน จะทำอะไรบางอย่างหัวหน้ายิยะเพียงแค่จัดงานเทศกาลต่อก็ระงับพลังเรื่องราวของนายามิหรืออิโตซึมินั่นได้หรอถ้าพูดชัดๆเลยแล้วก็เป็นมาตรการชั่วคราวอย่างหนึ่งอย่างนั้นเราพัดพือคนนั้นพูดไว้ ที่อยู่ที่ความคึกคักของผู้คนจัดงานเทศกาลผู้คนเหล่านั้นเลยควบคุมไปได้ตามพลังของนั้นเลยอ่อนลงด้วย แต่อารมณ์ของผู้คนไม่ได้คงอยู่ที่สถานการณ์เดิมเสมอไปหรอกเมื่อบรรยากาศของงานเริ่มสงบลงฮิโตซึมิก็เริ่มส่องสายตามาที่ฮิยาโคอีกครั้ง นอกจากการปัญหาใหญ่ที่สุดในตัวยามิเองตัวยามิมีปัญหาอะไรอีกเหรอคะปัญหาที่ว่าก็คือ หัวหน้ายามิเป็นคนเก่งเกินไปเลยไม่มีใครเข้าฮิการันสู้ยามิต่อตัวต่อตัวได้ ดังนั้นไม่จริงแม้แต่ฉันก็ไม่เคยยามิได้แม้แต่การดวลเลยหัวหน้ายามิคือรากฐานของอิโตซึมิตราบใดที่หัวหน้ายามิยังอยู่ดีต่อให้เราเพื่อจะกำจัดอิโตซึมิแค่ไหนก็ยังคอยยึดมั่นความหวาดกลัวต่อไป ตอนนี้อยู่ฝ่ายเดียวรู้สึกไม่มั่นใจมากเพราะเป็นศัตรูกับฉันก็ที่หันมือไม่ได้เลยจะใช่ไม่มีวิธีหรอก แต่พอตอนนี้ฮิการันทุกคนอยู่ด้วยกันอยู่ที่นี่และฮิการันก็มีฮิกุเรนปืนปีศาจในตำนานอยู่ที่จะยิงหนังสือลึกลับได้นี่ ถ้าบางคนเอาชนะเรื่องลึกลับที่เพ่นพ่านตามท้องถนนที่เรื่องทีละเรื่องแล้วก็หายังไม่ได้ก็มีโอกาสทำลายหนังสือลึกลับได้เช่นกันแต่ว่าพวกเรามีฮิกุเรนแค่บอกเดียวนะจะไปจัดการสิ่งเหล่านั้นน่าขนลุกมากมายขนาดได้ครั้งเดียวกัน มีวิธีหนึ่งก็คือใช้พลังหนังสือลึกลับตอบโต้จากทางนี้ค่ะมีคำพูดที่ว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งใช่ไหมคะ งานเราตอบโต้ด้วยพลังหนังสือลึกลับด้วยหนังสือลึกลับด้วยกันนั่นสิกลยุทธ์ที่ดีหนังสือลึกลับแล้วมีหนังสือลึกลับด้วยไงก็ เออ ฮะ ก็ว่าพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตอบโต้ด้วยหนังสือลึกลับด้วยหนังสือลึกลับงั้นเหรอถ้าหนังสือนั้นมาหาได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องมาบากอยู่เนี่ยต่อเป็นนักเรื่องเล่าเรื่องเล่าชอบเราไว้ดีๆอย่างนั้นก็จะใช้เวลามันมากกว่าจะใช้อินโน ได้เพราะงั้นต่อให้เธอจะเป็นหนังสือเล่มใหม่ก็ในตอนนี้ใช่ละหมายถึงอิโนโมโมกุนั่นแหละ ว่าไงนะ อ้าวรับไป นี่มันโลคุ เป็นไปไว้ได้ มันขาดจนโดนไฟไหม้ครั้งก่อนแล้วนี่นะมันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละตอนนี้เก็บเพื่อเจอหนังสือเล่มนี้เข้ามันอยู่ในซ้ำปกไม่เกลียเลยได้กระดาษขาดไม่ปีแผ่น คุณพูดหนังสือกับเรียนน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยแต่บังเอิญว่ามีโรงเรียนที่มีการแลกเปลี่ยนกับเราจำเป็นประจำมีจอมเวทคนหนึ่งที่ซ่อนหนังสือได้ต่อให้เหลือแค่บางส่วนเท่านั้น ซึ่งคนคนนั้นก็คือ โคซากิอุยดูหน้าอุยเฮ้ยหนังสือกู <laughs> หนังสือกู จะบอกว่ามนุษย์ธรรมดาซ่อมเมนูก็ได้งั้นเหรอไม่มีทางหรือเป็นเกิดเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่มีอะไรเขียนไว้เลยนะใช่ต่อให้เป็นจอมเวทที่ ซ่อนรูปเล่มของหนังสือที่ถูกไว้ว่าแต่อนุมานหนังสือรู้ว่าไม่ได้หรอก ถ้างั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรสิก็เขียนไว้ข้างในน่ะต่อให้มีหนังสือเก่าๆไว้โลกดูเหมือนเขียนกันเปียบแต่ยังไงก็ หมายถึงหนังสือรูปหลุมเราเก่าๆเล่มนั้นน่ะหรอก็อีแค่หนังสือก็จะไม่มีความหมายอะไร ไม่ได้มีค่าอะไรหรอก ใช่แล้วล่ะหนังสือเรื่องราวไม่มีเนื้อหาในเขียนมันก็ไม่ต่างอะไรห่อกระดาษเก่าๆหรอกแต่ถ้าเขียนเรื่องราวใหม่ลงไปในหนังสือเล่มว่างๆเล่มนี้เองก็ไม่ดีกว่าเหรอ หรือคุณนักประพันธ์ดังคูจิกิชูรสคูจิกิชูรสคูจิจิชูรสคืออะไรนามปากกาของชูรสเหรอ เธอรู้จักชื่อนั้นได้ยังไง ตายจริงจะไม่รู้ยังไงอ่ะก็คุณอัปโหลดนิยายของตัวเองในเว็บไซต์นิยายออนไลน์เขียนนิยายกับเป็นประจำทุกวันเลย ทุกสัปดาห์เนี่ยสนใจจะชอบซีรีส์นักเรื่องราวระดับเรื่อยๆมากเลยนะ และแน่นอนเรื่องนั้นเป็นผลงานชิ้นเอกที่เรื่องพัฒนาอย่างรวดเร็วและตัวเองมีความสามารถในการโกงที่ดูเดือดร้อนได้ส่วนอันใดทุกการหลอดตอนใหม่ก็มีคอมเมนต์เดือดๆมากมายนับไม่ถ้วนแต่ยังไงก็ ฉันรู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณอยากจะพูดไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแบบนั้นแต่น่าจะเป็นเรื่องลึกซึ้งมากกว่านั้นมากถ้ามีใครไม่เห็นคุณค่าของงานเขียนนั้นคุณน่าจะรู้สึกไม่ยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เธอก็อ่านนิยายของฉันด้วยเหรอใช่บอกไปแล้วนี่ว่าชอบ ว่าไงล่ะคะแม่หนู ไม่สงสัยกันบ้างหรอคะว่านักงานเขียนของคุณได้พลังจากหนังสือลึกลับและปรากฏว่าความจริงขึ้นมาผู้อ่านจะเยอะๆไงเขาเป็นโครงเรื่องที่ไม่สมจริงจะทำหน้าไงกันแต่คุณไม่อยากถ่ายทอดความรู้สึกที่ไม่ยุติธรรมความทุกข์ทรมานที่ไม่มีใครอ่านนะคุณได้จริงจังทุกคนได้หรอคะคุณไม่คิดว่าอยากให้คนอื่นที่ได้รับรู้ความรู้สึกนั้นนั่นเหรอ ยุ ได้เวลายุแยงตะแคงรั่ว คือ อย่าหลอกล่อฉันด้วยการยกยอปอปั้นแบบนี้ ก็ไม่คิดร่วมมือกับเพื่อเธอหรอกนะเราจะสร้างตำนานร้อยเรื่องราวตามเจตนารมณ์ของท่านคุยโกแล้วฉันไม่สนใจเรื่องอื่น แต่คุณจะลองสร้างตำนานร้อยเรื่องราวใหม่ๆจะคิดก็คงก็ได้นะ ว่าไงพูดจริงเหรอ ค่ะเพราะฉันเองก็สงสัยว่าผู้คนจะคลั่งไคล้อะไรมากกว่ากันระหว่างเรื่องราวของนักเรียนพ่อผือกับเรื่องราวของคุณ เดี๋ยวนะวันนี้จะทำแบบนั้นความกระผมมันจะเพิ่มไป2เลยนะ พวกเราแค่จับตาสถานการณ์ไปก่อน เรื่องราวของฉันตำนานร้อยเรื่องราวของฉัน เมื่อเจ้าเข้าใจกับความจริงเมื่อนั้นจะเข้าจะมีหนังสือของตัวเอง หนังสือลึกลับของฉัน ว่าไงคะตัดสินใจหรือยังคะ ปายาปายา <laughs> ให้เขียนเรื่องอะไรก็ได้จริงๆเหรอ F35 F16 ยังงั้นก็เพลงต่อไป ซีเสจังสู้ๆเชียร์อยู่ค่ะ Comeback นะ ท่านฟีน่าพวกนั้นแมวข้างหลังอีกแล้วมาข้างหน้าพร้อมกันด้วยมาเกินไปรอบแบบไม่ได้แล้วด้วยดูว่าปีศาจจะโลกเราสิแม่งเพิ่มมาตีโซสองตัวแบบนี้จะทาดไว้แค่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะเสียงร้องล่างจานนี่มันเสียงแมวร้องเหรออย่าบอกนะว่าเป็นปีศาจแมวที่เดินเข้าก่อน อะไร อะไร มันคืออะไร ขอดูอาจจะ ฮะ เอ๊ะ What the fuck ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย อะไรอะรูปร่างเป็นอย่างนั้นอะมันดูไม่เหมือนปีศาจแมวเท่าไหร่เลยเหมือนแมวการ์ตูนที่เด็กวาดกว่าซะอีก เขียนคิวเลย เมียกูโรก็เรียกก็เดินด้วยปากกาสุดยอดนักเล่าเรื่องลับ แค่ให้เห็นก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่ง ตรงไหนเอาเป็นว่าเมียกุโรคุงเป็นโลกสัตว์น่ากลัวเป็นอย่างมาก เมียกุโร <laughs> เวอร์ชันนี้ ทั้งตัวใหญ่ และมีหนวดยาวแทงทะลุทุกสิ่งได้ สรุปว่ามันดูโหดร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ เหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยแกกำลังว่าเป็นแมวไม่สีแสงนั้นมันสลงพลัง ใช่แล้วล่ะมันเป็นสัตว์ที่ดูสิงโตตัวมือมา เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck อ่ะนี่มันตัวอะไรเนี่ย ใช่ส่วนที่เตรียมมาเทศกาลบาราคูด้วยหรือเปล่า หัวหน้านิ่วๆน่ารักมากนะหัวหน้าตั้งซึคุโยะปีศาจเริ่มเสียหลักกันแล้วค่ะใช้จังหวะนี้เปิดฉากโจมตีกันเลยนี่เดี๋ยวปืนกับระเบิดไม่น่าทำอะไรพวกสัตว์พวกนั้นได้นะเราทำได้ครับว่ากระดาษเพื่อปิดเส้นทางไม่ก็หลอกล่อไปทางอื่น ว้ายมาถึงตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนท่านซึคุโยะอันตราย โจมตีเข้าด้วยเหรอ ทำไมอยู่ก็เป็นแบบนี้ได้อะเนี่ย เดี๋ยวนะถึงจะเป็นนิยายก็เถอะแต่มันเกินไปหน่อยหรือเปล่า ที่จะเขียนเป็นศัตรูที่เก่งขนาดนั้นถ้าทำอะไรผิดวิสัยก็ไปคิดหน้าคิดหลังหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันเนี่ย กังวลไปมือใหม่ไม่ได้สนใจใช้สัตว์การถูกก็หมดแล้ว ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยในตอนนั้นเอง นินจาที่แข็งแกร่งอย่างเดเชอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น ว้าย ประหารศาสตร์เฉยเลยหัวหน้าคันนี่มันรายการไม่รู้ดิพลังอะไรวะเนี่ยถ้าจะกลัวแล้ว เหมือนพวกเรามีพลังรายการอยู่ปีศาจพวกนั้นได้รีบไปกันเถอะ ของบริษัทศาสตร์จ้าลุยเลยค่ะ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยกูยัง what the fuck ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย โฮ่งปีบ <laughs> โฮ่งปีบ งั้นได้ชื่อแล้วไม่ต้องละให้ชื่อว่าโฮ่งปีบไปเลย โฮ่งปีบไปเลยโฮ่งปีบ แล้วประเด็นคือโคตรโกง โอ้ปีบโฮ่งปีบสินะโฮ่งปีบ โฮ่งปีบ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยกูยังร้อง what the fuck ตัวอะไร ตัวอะไรก่อน ตัวเชี่ยอะไรนี่ สัตว์แล้วกูแบบ what the fuck กับตัวอะไร มันตัวอะไร มันตัวอะไรนี่ ตัว ตัวชี่อะไรนี่
とりあえず始めよう。いざ移動します。
通じません。ささささと。
ขึ้นหน้าเลย ย้ายเลยต้องย้าย ต้อง move แผ่นลบ ชึบเจ้า ขึ้นหน้าเลย ตุ้มโอเค มาแล้วหนังสือ มาแล้วร้อยเรื่องราวในตำนาน ฉากเดียวกันแต่เริ่มเปลี่ยนตัว เป็น ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย โคตรเชี่ยเลยอะไรวะตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย งั้นผมจะราชชื่อภาษาไทยว่า ตัวนั้นมี เรียกขานนามว่า <laughs> โฮ่งปี๊บ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้เก่งซะด้วยเราอู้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  เก่งซะด้วย เก่งซะด้วยเก่งซะด้วย ชึบ อุ้ยอุ้ยไปไม่ได้
これも忍術
ชึบเรียบร้อยเคลียร์
みたいなものです。身体強化の術。忍者は素早いです。
ยิงพุไฟ ตัวไหนทะลุยิงเลย
見せてあげる。
โอ้โหเก่งซะด้วย <laughs> นี่เก่งซะด้วย
痛いですよ。
อย่าไปว่าน้องเก่งนะเฮ้ยตัวนี้
素早いです。
ขอเน้นๆ ไม่โดนไอสัตว์มันมีตัวขวาง ไอสัตว์ตัวอะไรวะเนี่ยกูยังงง what the fuck มันไปไม่ได้ เตะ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 อู้เก่งซะด้วยเรา อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูเลงไว้เลย ปุ้มเรียบร้อยเก็บบอสก่อนอันดับแรกเลย ทุกคน กูนี่นอนเล่นละ <laughs> ตายตายตัวอะไรวะเนี่ยแชท งงยังไม่เลย ตายละ เหมือนไมค์จะช็อตนะ ต้องขออภัยด้วยถ้ามีเสียงอะไรผิดพลาด โอเค มาต่อกันเลยครับ 23 บทเพลงแห่งความปองดอง ติดสถานการณ์แบบนี้เหรอ ใช่ เตรียมอุปกรณ์ที่จะเป็นสถานการณ์เทศกาลเสร็จหรือยัง อุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วก็จริง แต่ในสถานการณ์ที่วุ่นวายแบบนี้ ทุกอย่างเทศกาลจะราบรื่นเหรอ พวกปีศาจก็โผล่มาจนทำมือเพราะการหวาดกลัวแต่ใจเราก็คง แต่ขอโทษที่ต้องพูดอย่างนั้นกับชมรมงานเทศกาลที่อุตส่าห์เตรียมงานมาอย่างหนัก แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การงานเทศกาลอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการบอกให้ทุกคนรู้ว่างานเทศกาลกำลังเกิดขึ้นตามที่เดิมถ้าสถานที่จัดงานเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องแทนที่จะเป็นเสียงหัวเราะของผู้ชมมันก็เป็นสถานที่ที่ไม่กลมกลืนเลยสิ แต่ว่า แน่นอนฉันก็คงมีการจัดงานเทศกาลถ้าการสถานการณ์ดีเป็นเรื่องอันตราย และฉันเองก็ไม่อยากให้ชิเสซังไปอยู่บนเวทีที่มีเสี่ยงอันตรายด้วย แต่ตอนนี้สิ่งที่พวกฉันทำได้มีแค่จัดงานต่อตามที่เตรียมมา นี่เป็นงานที่อันตรายทางชมรมงานไม่ต้องอยู่ช่วยจนจบงานก็ได้ แค่บอกว่าต้องใช้อุปกรณ์อย่างใดยังไงก็พอ ผู้ชมชมรมอยากจะชอบช่วยต่อเอง ฉันอยากจะช่วยจบงานเลยละอุบิกะ ตอนนี้เทศกาลโคมไฟเขาก่อนหมดสติก็ถูกโจมตีไปทางนั้นตัวและไม่ได้ช่วยอะไรมาตลอดงานเทศกาล แต่ตอนนี้ฉันจะเห็นทนเทศกาลสักครั้งทำอะไรไม่ได้งั้นเหรอ ในฐานะท่านเจ้าจัดงานเทศกาลถ้าทำแบบนั้นไม่ได้เว้ย ฉันก็ด้วยหัวหน้า เราไม่จัดงานเทศกาลเพื่อความสนุกแต่เพื่อความสนุกก็น่าหากเรา ถ้าจัดงานเทศกาลไม่ได้เพียงเพราะปัจจัยภายนอกหรือที่ริษยาความสนุกมาขัดขวางเราไม่งั้นไม่ว่างานเทศกาลอะไรก็จัดไม่ได้หรอกเว้ยโกรธมากที่ตัวเองทำไม่ได้เลยงานเทศกาลครั้งก่อน แต่กับงานนี้จะคุ้มกันอย่างเต็มที่เพื่อการมารบกวนงานเทศกาลเราหรอกแต่พูดตามตรงเลยก็ใจเองก็โกรธจนหัวร้อนปุดๆอยู่เหมือนกัน นักเรียนหลายคนของที่ยาโคตั้งตารองานเทศกาลนี้มาตั้งนานแสนนานนอกจากพวกเราจะจัดงานเทศกาลยังมีหลายคนที่เรามาช่วยเตรียมงานครั้งนี้แต่พวกนั้นเอาความสง่างามเรื่องลึกลับเหลวไหลมาเป็นข้ออ้างในการทำรายงานของเราเป็นครั้งที่สองแล้ว ไม่ยกโทษเว้ยโอ้ย เขาการจัดงานเทศกาลวาคูเป็นการขัดขวางแผนงานของชมรมธรรมชาติหรืออะไรงั้นเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่างั้นว่าเทศกาลต้องดำเนินต่อไปเอาละมาทำสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าไม่ใช่เทศกาลให้หงายไปเลย ว่าฉันก็ช่วยอีกแรงค่ะจะอยู่สารจักสุโยและหัวหน้าด้วยค่ะพวกเราจะได้ไปอยู่โซนเครื่องช่วยดูแสดงเกิดเลยนินๆเดี๋ยวก่อนค่ะเราไม่ได้เตรียมมาแสดงเกิด แต่ในเมื่อรับขออาจารย์ท่านอาจารย์มาในฐานะนินจาก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จสินะ สนุกกับเทศกาลวาลาโคไปเลย นี่แหละหัวหน้าเรา ที่เสียจังใกล้ถึงคิวขึ้นเวทีจำลองได้ไหม จำได้พวกฉันจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้โดยรอบเองฝากบนเวทีด้วย โนสนโนแคร์เลย โอ้เอาล่ะทุกคน มาฟังเพลงของฉันกัน